Hi สวัสดีค่ะทุกคนขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JUST MEAN นะคะ วันนี้ก็คือหน้าเป็นหน้าสุขภาพไม่ค่อยดีก็เลยเกิดอะไรขึ้นนิดหน่อย ดูดิ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะ vlog ไปกินเลี้ยงรุ่นพี่กัน ก็คือครั้งเนี้ยมันจะไม่ใช่บายเนียถูกไหม คือเราจะกินเลี้ยงรุ่นพี่แค่คนเดียว เป็นรุ่นพี่ที่สนิทกัน ก็แต่ว่าเราต้องไปกินที่โรงเรียนนะครับ ก็เลยต้องใส่ชุดพละไป แต่ก่อนอื่นเลย มันต้องแต่งหน้าไง ถ้ามันไม่แต่งหน้ามันจะดูไม่ได้ คือแบบว่ารุ่นพี่ที่มีนไปครั้งนี้ใช่ไหม เป็นรุ่นพี่ที่แบบสนิทกัน รู้จักกันมา5 ปีแล้วอะคือตั้งแต่มีนอยู่ม.1อะ เออ ก็เขาก็แปลกตั้งแต่มีนอยู่ม.1เลย แต่นี่เขาเก่งมากนะแบบขออวดอ้างนิดนึงว่าแบบเอ้ยรุ่นพี่ฉันติดมหาลัยรอบแรกจ้า เก่งมาก เอาดี คือถ้าคือแบบพี่เขาแบบไปนอนอยู่สตูดิโอแบบไปฝึกซ้อมไปแบบเก็บผลงานอยู่ที่นั่นอะคือถ้าไม่ได้อะก็คือแบบด่ามหาลัยแล้วว่าทำไมเออไม่ติดวะทาชิ้นแรกเสร็จแล้ว เราจะมาแต่งหน้ากันหลังจากที่เราไม่ได้แต่งหน้ากันมานาน คือมีนอะไม่ได้แต่งหน้ามาแบบนานมากนะ เพราะว่าเป็นสิว แล้วก็ไม่เลยไม่อยากแต่งหน้าเท่าไหร่ เพราะมันแบบแต่งไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวสิวมันนู่นนี่นั่นแต่มันไม่ได้ไง โอเค สภาพหน้าที่ออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำเป็นกล้อง speed up แล้วก็ นั่นกันเลยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันยาว โอเค แกคือตอนนี้ใช่ไหม เราสายกันแล้ว เราก็คือรถอะยังไม่ออก แต่ก็คือเดี๋ยวจะต้องโทรไปถามน้องว่าแบบเออทันไหม เพราะว่าเดี๋ยวมีนะจะต้องมีไปซื้อของมาทำอะไรกับครูถูกปะมาทำหมูกระทะกับครู แต่ถ้าไม่ทันก็ต้องให้น้องไปแทน ตอนนี้เรายังแต่งหน้าไม่เสร็จเลย แต่ว่าเราสายแล้วแม่ก็เลยเรียกขึ้นมา แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไปแต่งต่อแล้วกันพี่ฟ้าตื่นนะ อย่าหลับต่อนะ
เดี๋ยวยาวนะเย็นนะ
เรามาทัศนศึกษากันที่ร้านหมูกระทะค่ะ
ไม่ใช่ค่ะร้านไส้กรอก
โอเคค่ะครูร้านไส้กรอกค่ะ
เราก็จะมาซื้อของกัน
รอบนี้นะครับเราสัญญาว่าเราจะตัดคลิปลงนั่นเอง แล้วก็น้องๆก็จะไม่ต้องมาแบบเอ้ยพี่มีได้ตัดคลิปแล้วแน่นอน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ตลาดพานกที่กูไม่เคยมาเลย นั่นเองมันคือด้านหลังนั่งกันมา3 คนอะเบียดเบียดแบบเบียดมาก โปรโมทวงโยครับ อยู่วงโยวันนี้เป็นเด็กล้างจานที่ต่างประเทศในวันหน้า มึงดู ตอนนี้เราเพิ่งได้นั่งกินอย่างจริงจังครับเพราะว่าอะไรนะ
เพราะว่าไฟดับ
อุ้ยมันคือกล้องหลัง
ไฟตัดค่ะต้องเรียกว่าไฟตัด
ว้าวเห็นน้องอุ่นที่กำลังปิ้งนี้ไหม <laughs> ยิ้มน่ารักกระชักใจ นะคะว่าเราย้ายโต๊ะไปครั้งที่ 4เพราะว่าไฟมันไม่ถึงอีกแล้วทุกคน ไม่ได้ใช้คำว่าติดใช้คำว่าอยู่นานกว่าเดิม ที่รู้จักกับพี่ฟ้ามา เขาแปลกมาตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนั้นนะเขาแบบสอบถามปัดติดตั้งแต่รอบแรกมึง เขาเก่งมาก หนูรักพี่ฟ้ามากรักเธอ
ขอรูปสวยๆมอบดอกไม้ลูก
โอ้โหแล้วแต่ละคนผู้ชายแซ่บมากอีหอย คนที่ไม่มีตัวเลข ข้างหลังอันนี้พลิกได้แล้ว คนที่ไม่มีตัวเลขก็คือมันเป็นแค่คำไอ้นี่อวยพรหรือคำอะไรเล็กๆน้อย
ยอยอยอนจคืออะไรเหรอคะพี่ฟ้า พี่ฟ้า ยอยอยอนจคืออะไร
ส่วนนั่นแหละอันนั้นคือ password ในวันนี้เว้ยคนที่
นี่ก็คือเกมที่พี่ฟ้าให้พวกเราเล่นนั่นเอง ก็คือใครที่ได้ password ก็ต้องแก้คำให้ได้ และพอแก้คำได้พี่ฟ้าก็จะให้ของรางวัลมานั่นเองครับ
เป็น password เท่านั้นถึงจะได้ของคนนี้เว้ย
อู้ อ้าวแล้วพี่จะให้ใครถ้ามันไม่ถูกอยู่ดี
ถ้าเกิดไม่ถูกก็มีบทลงโทษให้ทำ
อ้าว อยากพูดความในใจใช่ไหมคือ หนูก็รู้จักกับพี่ฟ้ามา5 ปีเนาะตั้งแต่หนูอยู่ม.1
อืมใช่
ตอนนั้นเราเจอกันเพราะว่าพี่ฟ้าอยู่คอรัสหนูอยู่วงโย
ใช่
แล้วเหมือนอาจารย์ของพวกเราเขาก็คือ เอาคอรัสอะมาเล่นด้วยตั้งแต่รู้จักพี่ฟ้าครั้งแรกอะ
สวัสดีค่ะ นี่มานี่มาด้วยกันได้มาด้วยกันได้มามา บอกแล้วเว้ยว่าชีวิตเราอ่ะมันต้องมีคอนเทนต์ <laughs> ถึงมันจะสนุก
เอา แล้วก็คือตั้งแต่รู้จักพี่ฟ้าครั้งแรกนี่ใช่ไหมพี่ฟ้าเป็นแบบเป็นพี่ที่ดีมาโดยตลอดไม่ใช่แค่แบบ
เออ
ก็แค่แบบทำหน้าที่แค่หน้าที่พี่แต่เป็น หน้าที่พี่ที่ดี มาตั้งแต่แรกเลย
อืม
ตั้งแต่รู้จักมาพี่ฟ้าแบบไม่เคยต่อว่าไม่เคยอะไรงี้มีแต่แบบให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ ให้แต่แบบสิ่งดีๆที่เคยได้รับมาแบบตลอด5 ปีที่รู้จักกัน ตอนนี้พี่ฟ้าก็ จะเข้าม.1ที่ศิลปากร
ปหนึ่งปหนึ่ง
ก็พูดพี่
เอ้ย ไม่ใช่ปีหนึ่ง อีหอย เขาปหนึ่ง
จะเข้าปีหนึ่งที่ศิลปากรแล้วหนูก็จะขึ้นม.6รู้สึกว่า
อืม
ยิ่งเราโตขึ้นใช่ไหมหลายๆปีที่ผ่านมาเรามีคนเข้ามาในชีวิตเราเยอะแยะ
อืมใช่
มากมาย ไม่เคยเสียดายเวลาเลยที่แบบเฮ้ย พี่ฟ้าเป็นพี่ที่แบบเล่นด้วยตลอดอะไม่เคยมองว่าแบบถึงพี่ฟ้าเป็นพี่ที่เล่นแต่ก็ไม่เคยมองว่า
อืม
เอ้ยพี่กองแกงว่ะไม่เคยไม่เคย
พี่กองแก๊งว่ะ
เออไม่อยากให้พี่ฟ้าจบเลยอ่ะ
โอ้ ยปล่อยพี่ไปเถอะแต่ว่านั่นแหละเป็นคนแบบพูดไม่เก่งก็จะพูดตรงนี้แล้วกันเนาะก็ไหนๆเองก็พูดแล้วเออมิตรภาพ5 ปีมันก็แบบมันนานมันนานนานมากๆเลยนะที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราอยู่กันมา5 ปีแต่ว่ามันสามารถคุยกันได้หมดอะไรเงี้ย เออโอ้ยกล้องกู เออนั่นแหละแล้วก็ มีนเอาจริงๆมีนเป็นคนน่ารักเอาจริงๆอ่ะเป็นคนจริงจังเว้ยคิดมากอะไรอย่างเงี้ยชอบคิดมากคิดจุกจิกอะไรที่แบบคนเขาไม่คิดอีนี่คิดเอออะไรอย่างนั้นอ่ะแต่ว่าแบบก็เข้าใจได้ว่าเออคนเรามันก็แบบมันเขาเรียกอะไร ชีวิตแม่งคอนเทนต์ชิบหายแบบชีวิตเรามันก็เจอคนที่มันหลากหลายกันมันแบบมันปกติเว้ยที่แบบรู้สึกเอ้ยคนนี้เข้ามาแล้วรู้สึกเอ้ยเราไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงดีกับคนนี้อะไรเงี้ยแต่มีเออเป็นคนที่แบบมันสามารถคุยได้ตลอดอ่ะเออแบบคุยเรื่องที่มันแบบเล่นๆก็ได้คุยเรื่องไม่เล่นก็ได้อย่างเงี้ยเออน้องก็เป็นคนดีแต่พี่ก็เป็นคนเหี้ยก็เวลาอยู่ด้วยกันมันก็เลยแบบ เหี้ยกับดีก็ผสมกันก็กลายเป็นคนเทาๆเออ ก็เดี๋ยวมันจะร้องไห้ไงก็เลยพูดให้มันไอ้นี่เออ <laughs> แต่ก็นั่นแหละน่ารักเนาะเป็นคนน่ารักก็อยู่กันมานานนะเนาะก็ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรแล้วอ่ะ มันเหมือนกับแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน มันเห็นวัฒนาการวิวัฒนาการเขาเรียกอะไรนะ
พัฒนาการ
เออเหมือนเห็นพัฒนาการตั้งแต่แรกว่าแบบเอ้ยจากตอนแรกอะไอเด็กคนนั้นโตขึ้นมากลายเป็นคนนี้แล้วแบบเออน้องก็ยังเหมือนเดิมอะน้องเป็นคนที่แบบสม่ำเสมอมากแบบเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกว่า เป็นคนที่ไม่ได้หน้าไหว้หลังหลอกที่แบบเออพอไอคนนี้ตอนแรกเป็นอย่างนี้แล้วคือเข้าหาเราแบบนี้แล้วพอสนิทกันปุ๊บทำตัวอีกแบบนึงอะไรเงี้ยแต่ไอคนเนี้ยมันไม่ใช่ถ้าเกิดเราจะเฮี้ยก็คือเฮี้ยให้ตลอดถ้าเกิดจะดีก็ดีให้ตลอด <laughs> เออแต่น้องเป็นคนดีตลอดไงส่วนอุ่นไม่ได้เจอกันนานแต่รู้สึกว่าอุ่นเป็นคนที่ friendly มาก friendly แบบมากๆมากๆแล้วก็แบบขี้เล่นมีความเป็นเด็กมากก็ต้องขอบคุณมากๆว่าแบบเออขอบคุณมีนด้วยขอบคุณอุ่นด้วยอะไรเงี้ยที่แบบอีพี่ก็ทำตัว เด็กอะ <laughs> get ป่ะชอบเล่นกับเด็กอะที่แบบเด็กมต้นนะมันจะชอบแบบเนี่ยพี่ฟ้ามันยิงปิ้วปิ้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบก็จะปิ้วตามน้องอะแต่นี่ก็แบบพี่ฟ้าพี่โตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออแบบมาคอยเตือนกันได้ตลอดอะอืม ใช่ก็แบบนั่นแหละก็ประทับใจตรงนี้ก็ม.6 แล้วก็นั่นแหละขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงไม่ต้องปวดหลังไม่ปวดคอแล้วก็ไม่เจ็บตาเพราะอ่านหนังสือเยอะเครียดเราอะเป็นคนเครียดง่ายอืมนั่นแหละเป็นคนจริงจังเขาเป็นคนจริงจังแบบเล่นก็คือเล่นเรียนคือเรียนอะไรเงี้ยเขาเป็นคนแบบแยกแยะเวลาออกเพราะฉะนั้นจีบได้ขึ้นตรงนี้ติ้งติ้งติ้ง
ติ๊กติ๊กติ๊กเออ
นั่นแหละส่วนอุ่นก็แบบขอให้ อนาคตมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอืม ใช่ส่วนฉันก็ขอให้เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะตอนนี้เฮี้ยมากเลย เฮี้ยมากกูแบบเฮี้ยไม่ไหว <laughs> มันหนักทุกเรื่องไว้ช่วงนี้พี่อะแบบหนักทุกเรื่องเลยหนักทั้งเที่ยว <laughs> หนักทั้ง
อ๋อ
เออหนักเที่ยวหนักเล่นหนักงานหนักความคิดแบบมันหนักไปหมดทุกอย่างเลยเพราะมันเหมือนแบบมันคาบเกี่ยวม.6ไปอุดมศึกษาเลยอ่ะเออมหาลัยอ่ะเออนั่นแหละมันก็เลยแบบต้องปรับตัวกันเยอะ อืม แต่นี่ก็แบบ อนาคตนักศึกษาแพทย์ค่ะ
อุ้ยถ้าไม่ติดขึ้นมาทำไง
เชื่อว่าติดจริงๆเขาเรียกความสามารถของเรามันมีเยอะมากๆเว้ยมีนจริงๆความเอเป็นคนมีความสามารถเยอะมาก อืมใช้มันให้เต็มที่ไปเลย
เฮ้ยแต่ว่าเราอะเอาของมาให้พี่ฟ้าด้วยนะเอ้ยเอามาโชว์ได้ไหม
อ๋อได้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 หยิบมาได้หยิบมาได้
เดี๋ยวหนู นี่อันนี้เราซื้อมาให้พี่ฟ้าคือตอนแรกเรานึกว่ามันจะอันใหญ่กว่านี้เว้ย
เออ
แต่ว่าน้องเป็นคนน่ารักปุ๊กปิ๊กรู้ไหมว่าความหมายของดอกคัตเตอร์มันก็มีนะ
คม
มันแรกอะไม่ get มุก พอกู get มุก
get ปะ
คือความหมายของดอกคัตเตอร์ใช่ไหมก็คือมันเป็นความรักที่ดีแบบ
อืม อืม
สีขาวคมๆอย่างนั้นนั่นแหละเออรักพี่ฟ้ามากๆบอกตรงนี้เลยว่าแบบ รักมากๆเดี๋ยวร้องไห้ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวร้องไห้
ก็ไม่ได้ว่าจะร้องไห้ รักเหมือนกันเอาจริงๆรักมาก แบบ มันเป็นน้องที่รู้สึกว่าเป็นน้องที่สามารถสนิทได้เหมือนเพื่อนตัวเองเลยอะบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเออชีวิตของคนคนหนึ่งอะแม่งเจอคนหลายคนมากๆแต่น้อยคนมากๆที่จะแบบเข้าใจเราจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบแม่งเวลาเรามีอะไรก็สามารถแบบคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยเสียง
เออ ก็จะแล้วพูดเยอะเดี๋ยวมันร้องไห้ไม่อยากร้องไห้ต่อหน้าคน
ก็ขอจบบล็อกจากเพียงเท่านี้แล้วเราก็ แสดงความยินดีกับการจบม.6 เกือบจะเป็นทางการ
ใช่แต่
ทีมวันที่ 31 มีนานั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะเราจะมาหาพี่เขาอีกทีนะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะตัดเสร็จเมื่อไหร่ แต่สัญญาว่าคลิปนี้จะลง เพราะว่าคลิปนี้มันแบบ มันมีความสำคัญ
เออ
เรา
ปูชนียบุคคล
เนี่ยพี่เขาจะเป็นคนแบบอย่างเงี้ยอ่ะกลับบ้านกันดีกว่าเราจะไม่จากกันด้วยความโศกเศร้าเราจะจากกันด้วยความสนุกร่าเริง
ใช่แต่เราจากกันด้วยความแปลกไปแหละ
บ๊ายบายครับ